สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเนาะคราวนี้วันนี้จะมา ให้ แง่คิดเนาะเผื่อว่าใครจะนำไปใช้นะคะสำหรับ คอร์สเรียนเนาะที่โค้ชออนได้แล้วก็จับ ใจความออกมา วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ ความเชื่อเนาะความเชื่อกับความสำเร็จนะคะมันเกี่ยวข้องกันเนาะแล้วมันก็สามารถที่จะจูนเข้าหากันได้แล้วก็จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ เพราะวันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความเชื่อมันจะเดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้เลยเนาะแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอ่ะจะมีจิตใจที่เข้มแข็งพอไหมนะวันนี้เรามาอ่ะ มารู้จักเนาะมารู้จักกันว่าความเชื่อเขาคืออะไรนะคะเขาบอกว่ามีคำหนึ่งเนาะที่โค้ชพูดเสมอก็คือว่า อ่ะโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอกเนาะโลกภายในโลกภายในของเราก็คืออะไรโลกภายในของเราก็คือจิตใจของเรานั่นเองเนาะจิตใจของเราถ้าจิตใจของเราเนี่ยดีเนาะดีจิตใจแบบเป็นคนที่คิดบวกเนาะคิดบวกแล้วก็ ทำในสิ่งที่ดีๆเนาะแล้วก็รับฟังในสิ่งที่ดีๆเนี่ยสิ่งที่ถ่ายทอดออกไปเนี่ยมันก็จะสนองกลับมาหาเราแบบเป็นสิ่งที่ดีๆเช่นกันเนาะอ่ะโค้ชออนก็เชื่อว่าเช่นนั้นเหมือนกันนะคะคราวนี้ อ่ะการที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะมันต้องมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหลายปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องแต่สิ่งหนึ่งที่ ที่สำคัญก็คือปัจจัยมาจากตัวเราเองเนาะปัจจัยมาจากตัวเราเองยังไงนะคะ ปัจจัยนั้นก็คือวันนี้ที่เราจะมาคุยก็คือความเชื่อนะคะความเชื่อความเชื่อมั่นในตัวเองนะว่าเราจะสามารถที่จะ มุ่งมั่นเนาะแล้วก็ทำต่อไปและเราจะ ประสบความสำเร็จได้ถ้าวันนี้ เราเดินไปข้างหน้าแต่เราไม่มีเชื่อไม่มีความเชื่อมั่นถ้าเราวันนี้เราจะก้าวต่อไปข้างหน้าไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราขาดความเชื่อแล้วเราก็จะไม่ สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เลยนะคราวนี้อ่ะเราก็ต้องกำหนดเป้าหมายก่อนนะคะเป้าหมายเป้าหมายเพื่อให้ มาเขาเรียกว่าอะไรมา สมดุลเนาะสมดุลระหว่างความเชื่อเราก็ต้องมีความเชื่อนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนก็ต้องมีความเชื่อถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเนาะคราวนี้เรามีความเชื่อแบบไหนนะคราวนี้เราต้องเปรียบเทียบก่อนว่า อ่ะความเชื่อในปัจจุบันที่เกิดจากการที่เราอ่ะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองกับความเชื่อที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จเนี่ยนะมันอ่ะมันเป็นแบบไหนนะเราต้องมาเปรียบเทียบคือเราต้องวิเคราะห์ตัวเราเองให้ได้ก่อนว่าเราเป็นแบบไหนเนาะอย่างโค้ชออนเนี่ยก็ต้องมาวิเคราะห์ตัวเองเนาะสิ่งที่พูดก็คือความเชื่อในของตัวเองเนาะความเชื่อของตัวเองที่ในอดีตเนาะในอดีต มีความไม่มั่นใจในตัวเองเนาะแล้วก็มีความเชื่อเช่นกันว่าตัวเองน่ะเฮ้ยเราจะประสบความสำเร็จได้ยังไงวะอะไรเงี้ยเราไม่มีความเชื่อมั่นน่ะเออเรียกว่าไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองน่ะเก่งแล้วก็ตัวเองที่จะทำได้ทุกอย่างคือแบบทุกอย่างออกมาก็คือว่าเฮ้ยฉันไม่เก่งฉันอะไรก็คือแบบมันออกมาในแง่ลบหมดเลยนะในอดีตที่ผ่านมาเนาะแล้วที่สำคัญก็คือ ไม่กล้าที่จะลงมือทำเนาะไม่กล้าที่จะลงมือทำเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ มันเป็นอะไรที่มันเกิดทำให้เราอ่ะเปลี่ยนแปลงเนาะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้วันนี้ก็คือจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะความเชื่อแล้วก็ออนในวันนี้ก็ออนก็เชื่อว่าทุกคนเนาะ ในคอร์ส ไม่ว่าจะครูบาอาจารย์เนาะก็จะบอกว่าถ้าเราลงมือทำเมื่อไหร่เท่ากับเราเนี่ยประสบความสำเร็จไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้โค้ชออนก็เชื่อว่าในอนาคตทุกคนที่ลงมือทำก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนเนาะประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้โค้ชออนก็มีความเชื่อว่าความกล้าความกล้ากล้าที่จะออกมาลงมือทำกล้าที่จะออกมาแบ่งปันแล้วก็กล้าที่จะออกมาถ่ายทอดความคิด ความรู้ที่เราได้รับมาเนาะจากในคอร์สเนาะ ออกมาแบ่งปันให้กับผู้คนเผื่อว่าความคิดของเราเนี่ยความคิดเล็กๆในแต่ละวันของเราเนี่ยจะสามารถ เอาไปต่อยอดให้กับผู้คนที่เข้ามาฟังในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนาะ สามถึงห้า นาทีเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนอีกหลายๆคนนะอันนี้คือความคิดว่า ก็เป็นความเชื่อที่โค้ชออนคิดว่านะความเชื่อตรงนี้สามารถที่จะต่อยอดไปได้เนาะเพราะฉะนั้นลงมือทำเนาะเท่ากับสำเร็จแน่นอนนะต่อไปก็คือว่าที่บอกว่าในอดีตที่บอกว่าเออก็มีความเชื่ออีกว่าเอ้ยฉันมีความเชื่อแบบเชื่อว่า แน่ใจเหรือว่าฉันจะสำเร็จอะไรแบบนี้คือแบบขาดความมั่นใจในตัวเองอะเนาะขาดความมั่นใจในตัวเองแต่วันนี้ไม่ใช่แหละเราจะต้องเปลี่ยนความคิดนั้นการเปลี่ยนความคิดนั้นเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยความเชื่อแล้วคนที่อยู่ในที่เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนก็ตามน่ะเนาะมันก็จะเป็นเหมือนการโน้มน้าวอะโน้มน้าวจิตใจเพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชออนวันนี้ก็เลยนำตัวเองเนาะเข้าไปสู่คอร์ส ออนไลน์นะของอ่ะโค้ชใหม่นะเป็นคอร์สสมองสิบล้านเนาะวันนี้ก็เลยแบบ แบบเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มพลังงานของคนที่มีสมองสิบล้านเพื่อพัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จแล้วก็มีความเชื่อว่าคนในคอร์สเนี้ยก็คือคนที่ประสบความสำเร็จ เนาะแน่นอนเนาะอ่ะโค้ชออนก็มีความเชื่อเช่นนั้นว่าเราประสบความสำเร็จแน่นอนเนาะเราก้าวต่อไปนะแล้วเสร็จแล้วเราก็มีความเชื่อต่อไปอีกว่าเรามีศักยภาพมากเพียงพอเนาะว่าเราจะสามารถ คือตอนนี้ ขุด ขุด ขุดนะ ขุดศักยภาพของตัวเองออกมาแล้วก็ เรียนรู้ เรียนรู้ของโค้ชครูในแต่ละวันที่เราเข้าไปเรียนแล้วเราก็ไปจับทริคมา แต่ละวันเนาะที่เข้าไปเรียนรู้ เราก็จะได้ทริคใหม่ๆเนาะ ทริคใหม่ๆที่ให้เราเนี่ย ได้ จับ ออกมาใจความแล้วเราก็ออกมาแบ่งปัน สิ่งนี้แหละมันจะกลับมาย้อนให้กับตัวเองได้พัฒนาตัวตนเนาะ อ่ะทุกคนทำได้เนาะ ถ้าใครที่ อยากประสบความสำเร็จ คุณก็ลองออกมาถ่ายทอดแบ่งปัน หรือจะออกมาทำวิดีโอสั้นๆเหมือนโค้ชออนแบบนี้ที่โค้ชใหม่แนะนำก็ได้นะ เพื่อนำทางไปสู่ความสำเร็จของตัวเอง วันนี้เราไม่รู้หรอกว่าเนาะว่าเราจะสำเร็จเมื่อไหร่นะ แต่การลงมือทำต่อเนื่อง มันจะทำให้เรารู้ตัวตนของตัวเราเองนะว่าเราจะประสบความสำเร็จ ต่อไปในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอฝากเรื่องความเชื่อ แล้วคุณก็ไปวิเคราะห์ตัวเองนะ กับความเชื่อในอดีตกับแล้วก็ความเชื่อในปัจจุบันเนาะ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้ถึงความแตกต่างเนาะ พอเรารู้ถึงความแตกต่างนั้นน่ะ เราจะได้มุ่งไปตรงประเด็นเนาะ เพื่อนำทางไปสู่ความสำเร็จนะ ทุกคนทำได้ค่ะ ทุกคนทำได้แน่นอนนะ หนึ่งคนทำได้ หนึ่งคนมีคนมีมีคนหนึ่งคนทำได้ ทุกคนที่เดินตามเนาะ วันนี้ก็ต้องทำได้เช่นกันนะคะ วันนี้โค้ชออนไปก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย